สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังชวนยิ้มครับ ก่อนอื่นนั้นต้องขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ทั่วโลกทั่วประเทศนะครับ ที่ให้การสนับสนุน โดยการรับชมคลิปบอยซังครับผม ตอน มีรถก็ ไม่มีงาน นะครับ ตอนมีงานก็ไม่มีรถ นี่คือหัวข้อในวันนี้นะครับผม ก็จะเล่าให้ฟังว่า ตอนที่มีงานไม่มีรถก็คือ สมัยก่อนเนาะเล่นตลก นะครับ ตลกค่อนข้าง งานเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตลกเล็กตลกดัง นะครับ ตลกใหญ่ตลกเล็กไม่ดังไม่ดังนะครับ สมัยก่อนเนาะงานเยอะมากนะครับ แต่เราไม่มีรถใช้นะครับ ส่วนตลกที่มีรถใช้ก็จะเป็นตลกดังนะตลกใหญ่นะครับผมส่วนใหญ่นะครับ น่าจะ 90% นะครับ หรือเผลอๆเป็น 100% ด้วยซ้ำไปเนาะส่วนตลกเล็กแบบบอยซังเนาะแบบผมเนี้ย ก็จะ อาศัยรถเมล์นะครับ นั่งรถเมล์ขึ้นรถเมล์โหนรถเมล์นะไปทำงานนะครับ โดย นัดหมายกันนะครับ ตามเวลาที่จะต้องเดินทางไป รวมตัวกันตรงไหนสักที่หนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมัน นะครับ หรือจะเป็น ที่ร้าน คาเฟ่นะครับ ร้านแรกนะฮะ สตาร์ทที่แรก สมมุติว่าไปพระราม 9เงี้ยนะครับ ผมอยู่โซน ฝั่ง สมุทรสาครเนาะ ผมใช้เวลาเดินทางไปที่ พระราม 9คาเฟ่เนาะสมัยนั้นนะครับ ใช้เวลาเดินทางก็น่าจะ ประมาณ 3 ชั่วโมง นะครับ ก็ล่วงหน้านะครับ สมมุติเขานัด คณะแรก 3 ทุ่มอะไรเงี้ย สมมุตินะผมเล่นคณะแรกอะไรประมาณเนี้ย เจอกันที่พระราม 9ผมก็จะออกเดินทางจากบ้านนะครับ ผมอยู่โซนทาง สมุทรสาครฝั่งทาง อ้อมใหญ่นะอ้อมน้อยอ้อมใหญ่เงี้ย ถนนเพชรเกษมนะครับ ก็จะ6 โมงเย็นเนี่ยผมต้องแบบล้อหมุนนะบางทีก็ มันต้องไปล่วงหน้านะครับเผื่อรถติดนะครับ ก็นั่งรถไปกว่าจะถึงเนาะมันบางทีรถ2ต่อนะครับ ไปบางทีไปจากนี้ไป ไหนอะ โอ้ผมจำไม่ได้แล้ว ไปสนามหลวงเหรอ สักที่ไหนที่หนึ่งนะผมจำไม่ได้แล้วทุกคนมันนานแล้วนะครับ นี่คือสมัยที่ มีงานแต่ไม่มีรถใช้เนาะ ก็ ว่ากันไปนะอันนี้สำหรับส่วนตัวของผมเองเนาะนะครับ มันก็ดิ้นรนนะครับแต่ก่อนนะมันคือตอนนั้นมันเป็น ที่สำคัญเลยเราก็เป็นเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ โดยหลักแล้วเราก็ ไม่ได้มีพื้นฐานบ้านมีตรงมีตังอะไรมาเนี่ยเนาะก็เป็นคนจนคนยากจนอะไรทั่วๆไปมาหางานทำในกรุงเทพอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะประมาณนั้นเนาะก็ และอีกที่สำคัญเลยเราก็ไม่ได้เป็นตลก ที่ดังมีชื่อเสียงนะครับเราก็หากินแค่วันละนะครับวันละหลักร้อยนะครับหลักแค่200 300นะครับ สมัยนั้นนะถามว่าก็เยอะมันก็โอเคนะอยู่ในระดับหนึ่งนะ300 400แต่ต่างจากตลกที่เขาดังๆอยู่แล้วมีชื่อเสียงอะไรเงี้ยนะครับเขาหากินกันวันละหลักพันเงี้ยเนาะมันก็ต่างนะครับสำหรับเรา300 400 500เงี้ยเราก็ถือว่าเราก็มีความสุขนะครับกับการทำงานอะไรเงี้ย นะครับ เราก็อยู่ใช้ชีวิตกับการเดินทางแบบบนรถเมล์นะฮะรถโดยสารแล้วก็รวมตัวกันนะครับ อย่างที่ผมบอกนะบางทีก็รวมตัวกันที่ปั๊มน้ำมันนะฮะนั่งรถเมล์ไปปั๊มน้ำมันปั๊มนู้นปั๊มนี่ก็ว่ากันไปไปรวมตัวกันนะ <coughs> เนี่ยแล้ว อย่างที่สองก็คือไปที่ร้านเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือไปที่บ้านหัวหน้าคณะนะครับบ้านหัวหน้าทีมนะครับแล้วนั่งรถเมล์ไปอยู่ดีนะครับบ้านหัวหน้าคณะไอ้บ้านหัวหน้าคณะอยู่ที่ไหนเราก็ไปที่นั่นอะไรเงี้ย แล้วก็ จุดที่สี่เลยก็ ลายทางนะฮะ ก็คือ ไปรอตามป้ายรถเมล์นะครับ ไปรอตามป้ายรถเมล์ ตามจุดอะนะครับที่รถทีมงานจะวิ่งผ่านนะครับ สมัยก่อนนะรถตู้มันมีรถตู้โดยสารนะ มาก่อนนู่นเนาะ บางทีไปจอดป้ายรถเมล์บางที เรากำลังจะรับทีมงานนะคนอื่น เขาเห็นว่าเป็นรถตู้นึกว่ารถตู้โดยสารก็จะเดินเขาก็จะขึ้นมา รถตู้ด้วยอะไรด้วยมันโอ้โหก็ มันก็แปลกๆนะแต่ก่อนนะ โดนพัดลมน้ำตา ไหล นะครับนี่คือสิ่งที่ อยากเล่าให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้อง FC ได้ฟังเนาะ นะครับ <coughs> พอ ถึงวันหนึ่ง นะครับ วันที่เรามีรถขับ มีรถเก๋งขับมีรถยนต์ขับนะครับเพื่อ จะให้ ขยับตัวเองนะครับเพื่อให้คน ภายนอกคนรอบนอกดูเราว่า มีคลาส เขาเรียกมีคลาสแบบ อีกขั้นนะครับอีกเลเวลหนึ่งเนี่ยนะครับ จะต่างจากที่เรานั่งรถเมล์นะครับนั่งรถสองแถวนั่งรถเมล์ไปทำงาน นะครับพอเรามีรถ นะครับ คันแรกเนาะในชีวิตอะไรเงี้ยนะครับผมว่า หลายๆท่านก็ เคยนะเคยเป็นเนาะเคยมีความรู้สึกว่ารถคันแรกในชีวิตหรือรถคันแรกที่ จะเอามาทำงานใช้งานนะครับอย่างตัวผมเองเนาะมีรถคันแรกก็อยากจะเอามาใช้งานเกี่ยวกับการไปแสดงตลกเนาะ ในช่วงนั้นนะสมัยนั้นเนาะรถคันแรกก็ซื้อมือสองนะครับ <coughs> ก็มีความรู้สึกว่า เขาเรียกอะไรนะพอหลังจากที่ใช้ชีวิตแบบตัวคนเดียวนู่นนี่นั่นอะไรมานะครับจนมามี ภรรยานะครับมีเมียมีครอบครัวอะไรเงี้ยนะครับก็มันก็ต้อง สร้างสิ่งพวกเหล่านี้ขึ้นมาเนาะเพื่อจะให้ตัวเอง ดูแบบ ดูดีนะเวลาไปทำงานอะไรเงี้ยเวลาออกงานนะครับ นี่คือเป็นความคิด ที่ มันอยากได้เป็นความคิดที่อยากมีนะครับพอมันถึงเวลา มันก็มีนะครับแต่เราไม่ได้ซื้อแบบมือหนึ่งอะไรเงี้ยเราไม่ได้เป็นคนมีตังค์นะเราก็ซื้อเอาพอที่ขับได้นะครับพอประมาณเนาะรถเก๋ง คันแรกนะครับที่เอามาใช้งานนะซึ่ง เรา ไม่สามารถที่จะไปเปรียบเทียบกับ ใครๆได้นะว่าบางคนตลกที่เขามีเงินเยอะหรือเขามีชื่อเสียงอะไรเงี้ยเขาก็ใช้รถที่แบบราคาที่ มันสูงแล้วก็รถใหม่ป้ายแดงอะไรเงี้ยเนาะของเราก็ใช้ในระดับ มือสองก็ถือว่าโอเคนะครับเป็นความภาคภูมิใจเนาะในตัวเองนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยเนาะเวลา ที่ ผมคิดเนาะแล้วก็ ทางภรรยาก็คิดว่าเวลาเข้างานไปงานมันจะได้ดูแบบ <coughs> เข้าท่าหน่อยอะไรเงี้ยนะขับรถเก๋งขับรถ ไปทำงานอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เราก็ใช้งานอย่างอื่นด้วยกับการที่บรรทุกเพื่อนๆนะครับทีมงานนะเพื่อนพ้องน้องพี่ที่อยู่คณะเดียวกันทีมงานเดียวกันนะครับนั่งรถไปด้วยกันนะครับนั่นคือสิ่งที่เรา ได้มาเนาะนะครับแต่ กลับกัน ตอนที่มีรถ แล้ว สถานการณ์ของ การแสดงตลกนะครับหรือว่างานตลกมัน กลับเป็นลดน้อยถอยลงนะครับโดยที่ ยุคที่ตลก งานเยอะๆเราไม่มีรถแต่พอเรามีรถ งานน้อยลงนะครับ ขนาดว่า <coughs> ร่วม20 ปี 20 ปีแล้วเนาะ <coughs> งานมันก็ซบเซานะมันก็ห่างหายแต่ถามว่ายังพอมีไหมก็พอมี บ้างนะครับไม่ใช่ไม่มีเลยแต่ ในจุดหนึ่งที่ว่า แต่ก่อนเนาะ มีใครมีรถเนี่ยเขาก็ว่ามองว่าเท่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเนาะตอนยุคหลังๆมา มีรถก็ถือว่า เป็นองค์ประกอบ อีกหนึ่งองค์ประกอบของการใช้ชีวิตนะบางคนนะครับใช้ คำว่าบางคนนะบางคนเขาก็ไม่ได้มีนะบางคนก็มีบางคนก็มีที่ต้องการว่าใช้งาน ทั่วๆไปนะฮะ แต่ถามว่าผมพอมีรถมา ใช้อยู่3ช่วงแล้วเนาะนะครับ คันที่1ใช้ได้มาประมาณ5ปีนะครับ ขายนะครับซื้อคันที่2นะครับก็ประมาณ5ปีเหมือนกันนะครับ ขายอะไรเงี้ยนะครับ ก็ เราก็ซื้อคันใหม่อะไรเงี้ยมันก็เป็นแบบนี้เนาะทุกคนเพราะว่าเรา พอมันเคยมีพอ ในยุคปัจจุบันหลังๆมาเนี่ยนะ รถแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยหลายๆท่านเคยเห็นคลิปที่ผมขับรถ เวลาผมออก ไปข้างนอกหรือว่าใช้รถแบบ มันจะมีอยู่คลิปที่แบบ ขับรถเล่นน่ะ เขาเรียกว่าไปบดยางนะฮะอาทิตย์นึงก็ต้องมีขับสักครั้งนึงเนี่ยไปบดยางอยู่ ถนนใหญ่อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ถ่ายคลิปที่ผมลงไปนั่นแหละครับคือ ก่อนหน้านู้นเนาะก่อนหน้าโควิดอ่ะนะครับก็ยังพอได้ใช้บ้างอะไรบ้างนะอาทิตย์นึงออก2ครั้ง3ครั้งนะครับบางทีอาทิตย์นึงก็ ไปต่างจังหวัดนะครับ2 วัน 3 วัน 4 วันอะไรเงี้ยเนาะนะครับตอนหลังๆมารถไม่ได้ใช้งานจอดนานๆก็ไม่ดีนะทุกคนนะครับ นั่นแหละทุกคนอย่างที่ผมบอกว่า ช่วงหนึ่งของชีวิตเนาะ สมัยตอน นู้นเนาะตอนรุ่งเรือง เศรษฐกิจกับงานตลกงานแสดงตลกมันรุ่งเรืองเนาะ นะครับเราก็ใช้ชีวิตแบบมีความสุขกับการเดินทางโดยนั่งรถเมล์ขึ้นรถเมล์รถโดยสารประจำทางหรือไม่ก็รถตู้นะครับ มันก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตแบบนั้นเนาะเพราะว่าเราเป็นเด็กๆวัยรุ่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยตามภาษานะครับไปหาเงินวันละไม่กี่บาทอะไรเงี้ยนะครับซึ่งเราก็ไม่ได้มี ชื่อเสียงนะฮะเราก็เป็น บุคคล เป็นตลกแบบธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ พอมาถึงวันหนึ่งมีรถมันไม่มีงานเนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่า มันกลับกันนะมันก็ ไม่รู้จะทำยังไงนะมันกลับกัน ไปหมดเลย ไอ้ด้วยความที่เราอยาก มีรถมีลาขับรถไปทำงานไปงานนู่นนี่นั่นอะไรตลอดเหมือนแตะเก่านะอะไรมันก็ไม่ใช่นะครับ นั่นแหละความ สุขต่างๆนานาเนาะของชีวิตแต่ละคนนะครับมันก็ มันเลือกไม่ได้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ คนเรามันเลือกในสิ่งที่จะทำนะมันทำได้แต่นะครับเราจะมีเงินซื้อ หรือเปล่าในช่วงนั้นอะไรเงี้ยนะครับ ตอนช่วงนั้นเราจะคิดแบบนี้ไหมอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าเราก็มีเงินแค่นั้นนะครับ ทำไมไม่ซื้อบ้านอยู่ทำไมต้องเช่าห้องอยู่ทำไมอยู่นานแล้วทำไมไม่ซื้อบ้านอะไรเงี้ยนะครับบางทีด้วยความที่เราเป็นวัยรุ่นเป็น เด็กเป็นอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้สนใจอะไรขนาดนั้นเนาะ เป็นธรรมดานะครับเรา ทำงานแบบ หาเช้ากินค่ำหาค่ำกินเช้าเงี้ยนะครับก็ต้องดิ้นรนแล้วสู้กันไปนะได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละนะครับ ถามว่าอยากรวยไหมอยากมีเงิน ซื้อรถป้ายแดงขับไหมอะไรเงี้ยมันก็ทั้งนั้นแหละนะครับคนมี ใครก็มีความคิดแบบนี้เนาะ อ่ะโอเคขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติรับชมบอยซังชวนยิ้มนะครับกับการพูดคุยกันนะครับตามประษาของบอยซังเองเนาะก็หยิบเรื่องนู้นมาเล่าหยิบเรื่อง เก่ามาพูดนะครับ คุยกันไปนึกถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับนึกถึงเมื่ออดีตนะครับเรื่องราวต่างๆสารพัดนะครับที่อยู่บนโลกมนุษย์นะครับผมอ่ะโอเคขอบคุณทุกคนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้นะครับผมร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จนนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม